ใช่
นอกโรงเรียน
มันมีความรู้สึกว่าอยากรู้จักโรงหนังนี้อ่ะ
อืม
เอออยากจะไปดูโรงหนังนี้ก็ไปเฉลิมกรุงไปเฉลิมไทยไป หนังเป็นหลัก
แล้วให้อะไรไหม การที่เป็นให้
ให้ความบันเทิงก็
ให้ความบันเทิงอย่างเดียวไหมฮะหนังให้อย่างอื่นไหมฮะเปลี่ยนแนวคิดหรือเปลี่ยนวิธีการอะไรของเราไหมฮะ
ไม่
ตอนเด็กๆไม่ได้
ทำไมรู้ไหมผมติดหนังเพราะว่าก็เพราะทีวีเครื่องนั้นแหละต้องไปโทษพ่อผม
อ
พ่อืผมซื้อทีวีมาเนี่ยผมดูหนังไทยทางทีวีไง
ม
ผมแล้วเมื่อก่อนมันขาวดำไงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหถ้ามิตรเพชรถ้ามิตรเนี่ย
อืม
ฟันในผู้ร้ายคนนี้นะ จุฬาตีคูณแล้วมีเลือดนะเลือดมันไม่เป็นสีดำแบบนี้มันคงจะดีนะ
อืมอืม
จะดูเลือดสีแดงก็ต้องไปดูในโรงหนัง
อืม
ก็เลย อยากจะดูหนังไทยในโรงหนัง มันก็เลยติดเรื่อยมา
อืม
แค่นั้นเอง
แต่โรงหนังโรงแรกที่ประทับใจคือเฉลิมเขตเพราะ
เฉลิมเขต เฉลิมเขตนี่ก็เป็น
สวยที่สุดเลยไหมตอนนั้น
สวยที่สุดแล้วก็เป็นชื่อเป็นชื่อของ ย่าของท่านมุ้ย
อืม
พระองค์เจ้าหญิงเฉลิมเขตมงคล
โอ้แสดงว่าคุณนี่ศึกษาด้วยเนาะ
ผมไม่ได้เลยผมรู้สึกว่า ผมเนี่ยฝังใจมาตั้งแต่แบบ วังละโวหรือโรงหนังที่ผมรักไปอ่ะผมเจอท่านมุ้ยบอก
อืม รู้อย่างนี้เหรอ
ไม่ถึงขนาดไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ในใจในใจอยากชี้ว่าเนี่ย
ชี้กับท่าน ท่าน
ตระกูลท่านนะหรือโรงหนังผมอ่ะจริงๆเป็นโรงหนังท่าน
อืม ไม่เป็นไร
แล้วผมมี
ขี้ตัว
ใช่
เออ
ภาพโรงหนังก็เอามาให้ท่านเซ็นด้วยนะ
อืม
เอามาให้ท่านเซ็นไปเจอที่ก็วางขายอยู่มาให้ท่านเซ็น
ใครที่นึกภาพโรงหนังเฉลิมเขตไม่ออกนะคะนี่ คุณกนกเขาเก็บเอาไว้ด้วยนะเนี่ยเฉลิมเขตตอนนั้นถ่ายหนังฝรั่งเหรอฮะ
ใช่ ใช่ฮะเกียรติศักดิ์พยัคฆ์น้อยบางทีก็ฉายหนังสารคดีกีฬาโอลิมปิกนะ
อืม เหรอ
เออ
เออ
นี่ลายเซ็นหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลฮะ
อ๋อนั้นเจอท่านมุ้ยถึงจะให้ท่านเซ็นใช่ไหม
ใช่
แล้วท่านมุ้ยอยู่ไหมฮะช่วงนั้นช่วงที่เฉลิมเขตโดน
ดูสิ
หรือว่าอยู่เมืองหรือว่าอยู่เมืองนอกอ๋อทำหนังแล้ว
ท่านทำหนังสอง สองเรื่องแรกฉายที่นี่
เออใช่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 เขาชื่อการ
มันมากับความมืดเขาชื่อการ
เขาชื่อการอ่าอ่า
แล้วก็เทพธิดาโรงแรมเรื่องที่สาม
อือหื อ นะถือว่าเป็นภาพที่แบบ เก่าแก่เก็บไว้นานเลย
หายากนะเพราะว่า
นี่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 ไปยังไงให้ซื้อตอนก่อนที่เขาจะโดนทุบหรือว่าไง
ใช่ผมไม่ผมไปเจอแถวตลาดนัดจตุจักรอะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้โหชอบมากเลยในหนังไทยเรื่องเก่าๆก็มีพูดถึงโรงหนังนี้นะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออแล้วก็มีจำลองโรงหนังนี้ด้วยนะฮะเหมือนมากเลย
เรื่องเก่าๆ บอกแล้วว่าชอบดูหนังตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
โตขึ้นมาก็ยังดูอยู่ไหมฮะ
ยังดูอยู่ฮะแต่ว่าระยะหลังก็ดูน้อยลง
น้อยลง
หนักไปทางดูแผ่น
อืมงานเยอะงานเยอะตอนนี้กำลังแบบเฟื่องฟูเป็นยุคเฟื่องฟู
ดูน้อยลง ขอบคุณมากครับพี่ก็เป็นยุคฟูเฟื่อง
<laughs> อ่ะ จ้ะอ่ะตอนนี้หนังที่ชอบดูจริงๆสไตล์เราอะ
ผมชอบระยะหลังเนี่ยชอบหนังเทพแบบ เอ่อหนังแบบให้ความรู้สึกแบบอะไรเอ่อ feel good อะดูแล้วแบบ นะ
เดี๋ยวพวกเดียวกับพี่เก้งเลยนะฮะพี่เก้งจิระเนี่ย
เลอ
อ๋อคุณเก้งจิระเขาบอกว่าไงวะหนังของเขาคนดูแล้วต้องรู้สึก feel good
เอ
เออ
หนังแบบไม่มีพระเอกผู้ร้ายอ่ะ
อ๋อคือแบบ
หนังแบบ
ดูแล้วมันมีความคิดในแง่ดีๆสวยงาม
อย่างโหมโรงอย่างเงี้ยนะอย่างแฟนฉันหรือว่าอย่างหนังญี่ปุ่นเนี่ยพวกอเวสนะฮะ
อ่า อ๋อ
หรือว่าอย่าง Departure ที่เพิ่งฉายไปเนี่ย หนังที่มันเออเป็นหนังที่มันมันฉีกออกมา
อืมอืม
และให้ความรู้สึกดีๆเนี่ยชอบหนังแนวนี้
อืมอืม คือคือไม่ดูแล้วไม่แบบอึดอัดไม่ใช่ดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันยังไงเนี่ยจะคิดต้องคิดต่ออะไรเงี้ย
ซึ่งหนังแบบนี้สร้างยากนะ
อืม
ไหนจะหาพล็อตเรื่องไหนจะแบบปูเรื่องไปให้มันแบบเออแต่มันจะมันก็พอมันสร้างยากมันก็มีน้อยอ่ะ
ช่วงยุคยุคที่คุณชอบดูหนังมากๆที่สุดเลยเป็นช่วงไหนฮะ
ช่วงธรรมศาสตร์
อ๋อช่วงในมหาวิทยาลัย
ผมเป็นคนที่ดูหนังเก้าในสิบเรื่องที่เข้าฉายในโรงนะ
เหรอทั้งหนังไทยหนังฝรั่ง
ดูหมดเลยหนังเลวหนังไม่ดีหนังดีหนังดูหมด
หนังโป๊ะ
แหมพี่เปิ้ลเอ
<laughs> เอามัน้มียุคหนึ่งมันมียุคหนึ่งที่
ย ถ้าหนังโป๊มันฉายในโรงหนังได้ก็ดู
อ๋อไม่ไม่มันมีไหมอ่ะไม่รู้มีคนบอก
มีมีมี
เหรอ
เออมี
แล้วเขาฉายตามโรงหนังอะไรฮะเช่น
ก็หนังมันก็ฉายไปนะ
เหรอ
อย่าง Basic Instinct เนี่ยถือว่าหนังโป๊ไหม
Basic Instinct เหรอก็
ชาลอนสโตนอ่ะ
ก็โป๊ก็โป๊นะ
อ่าอย่างเงี้ยก็ดู
<laughs> เพราะโป๊เพราะเปลือยหมด
ก็ดูอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่ะอ่ะแล้วทีนี้หนังที่คุณบอกว่าคุณแบบรู้สึกที่มัน ดูแล้วมันอินจัดๆเลยอะ
แฟนฉัน
อ๋อแฟนฉันเลย
แฟนฉันสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อืม
ผมไม่น่าเชื่อนะ
ฮะแฟนฉันสองพันห้าร้อยสี่สิบหกคืออะไร
ใช่ก็ฉายปีสองห้าสี่หก
อ๋อเหรอโอ้โห
เอ้า
นี่จะเรียกว่าเป็นเวอร์ชันอะไร
ใช่ ตุลาคมตุลาคมสองห้าสี่หก
โอ้นี่ ดิฉันก็นึกว่าเอ้มันมีเวอร์ชันกี่เวอร์ชัน
ไปดูนี่นะ โอ้แบบเออมันเป็นหนังที่ไม่น่าเชื่อนะพี่เปิ้ลสร้างออกมาได้รู้สึกว่าใครไปดูจะรู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นเจี๊ยบอ่ะ
ฮะ อืม
พี่เปิ้ลไปดูพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่เป็นน้อยหน่าเงี้ย
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยพี่มีปัญหาแล้วล่ะตั้งต่อมมาแล้วสักอย่างหนึ่ง
รู้ ไม่ใช่ ไม่ใช่รู้มันดิฉันไม่ได้เป็นเหมือนน้อยหน่าไง ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหรอเป็นเหมือนแจ็คมั้งไอ้อ้วนนั่นนะ
ไม่ ไม่ใช่
ไอ้แจ็ค
เอ้ยผู้หญิงมันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายแนว
เออผมว่าโอ้โหหนังนี้มันสร้างได้ยังไงมันมันสร้างมาทำให้รู้สึก พอดูจบปุ๊บเนี่ยเราคิดถึง แฟนนะแฟนคนแรกสมัยเด็กๆ
อืม
puppy love คิดถึงเพื่อนคิดถึงครูคิดถึงภารโรงคิดถึง โรงเรียน
โอ้โห
โอ้โหมันไปไกลเลยนะ
ต่อม memory นี่ทำงานเลยใช่ไหม
อย่างที่พี่บอกอ่ะมันเป็นหนังที่มันดึงลิ้นชักความทรงจำออกมาหมดเลยดึงพรวดออกมาเลย
เออ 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 เออเออ
มันรู้สึกว่าโอ้ตายตายแล้วยี่สิบปียี่สิบปีที่เราเรียนทำงานเนี่ย เราลืมเพื่อนเหล่านี้ไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า
เราลืมครูเราลืมโรงเรียนเราไปได้ยังไงเนี่ย
แสดงว่าดูปุ๊บมีผลทันทีเลยผลต่อความรู้สึกก่อนเลย
มีผลทันทีกลับมาปุ๊บผมผมนั่งกลับมาผมยังคิดเลยเดี๋ยวไปถึงงานแรกนะจะต้องตามหาจะต้องคุยกับแฟนคนแรกของเราให้ได้
จริงเหรอ
ภายในวันนี้งานการไม่ทำแล้ว
แล้วคำนั้นตอนนั้นแล้วตอนนั้นไปดูกับใคร
ไปดูคนเดียว
เอาไปดูแฟนฉันคนเดียว
ไปตอนบ่ายตอนนั้นว่างไงก็โอเคจากจัดรายการแล้วก็ไปดูเฮ้ย ก็แบบ โอ้มันใช่เลยมันคิดถึงเพื่อนคิดถึง
ขนาดนั้นเลยเนี่ยนะ
กลับไปปุ๊บสั่งทีมงานเลยทีมงานที่เคยตามแขกนักการเมืองมาสัมภาษณ์เฮ้ยช่วยตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อย ผม นามสกุลนี้
เออ
ตาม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 
คือกี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะ
เอ
เป็นยี่สิบแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ มันก็ก็
ตั้งแต่โรงเรียนอะไรคะตอนนั้นเลย
สองศูนย์อ่ะจากสองศูนย์อ่ะเข้าฉายสี่หกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นวัดพระพิเรนที่วรจักร
อ๋อวัดพระพิอาอ่า
ก็กลับมาเพื่อนตามหาไม่ได้
อืม
ตามหาไม่ได้ปุ๊บเราจะใช้เขาตามหานามสกุลมันก็มาตามเองไล่ตามหานามสกุลเลยอ่ะถามหนึ่งสามว่าเออเอานามสกุล list ออกเลย แล้วก็เขาก็ถามว่าเอาย่านไหน
ขนาดนั้นเลยนะ
ผมก็เอ๊ะ
ที่ตอนนั้นยังไม่มี Google เหรอฮะ
ยัง
ยังไม่มีคอมอ๋อยังไม่มีใช่ไหมปีสี่หก
Google ยังไม่เกิดเลยมั้ง
สี่หก
รู้ยังไม่แพร่หลาย
ปีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองมันกี่ปีเอง
ใช่
ไม่
สี่หกหกปีแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะมีแล้วนะแต่
ก็ได้เบอร์มาชุดหนึ่งไล่ตามไล่ตามไล่ตามจนกระทั่ง
อืม มีคมขำกี่คมขำมาโทรไปอ่ะ
คมขำคมขำมีเยอะแต่คมขำที่พ่วงกับนามสกุลนี้ไม่มีผมก็เดาว่าเขาแต่งงาน
อ่า อ่า
และนามสกุลเปลี่ยน
อ่า
ก็เลยไปตามหานามสกุลเดิมเขา
อ่า
ไปเจอบ้านพี่สะใภ้เขา
อ่า
แล้วโทรศัพท์ไปหา
โอ้โห
โอ้พี่เปิ้ลเลยโคตรตื่นเต้นเลย
คุณเนี่ย เออเออ
แบบแบบตื่นเต้นมากเลย
เออ
เราไม่น่าเชื่อนะพอโทรปุ๊บเนี่ยนะ บอกว่าขำขำใช่ไหมเออใครอ่ะ จำได้ไหม พูดออกมาเลยเป็นชื่อผมเลยอ่ะ กนกใช่ไหม
โอ้เขาจำได้เหรอฮะ
โอ้โหเสียงผมมันคงเหมือนเป็นเสียงควายแบบนี้เขาจำได้
ไม่เสียง
เสียงเป็นเอกลักษณ์
เสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์นุ่มนวล
ผมว่าผมก็บอกเฮ้ย เฮ้ยขำจำได้เลยเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอจากปสามจนถึง
เออเนาะ
เสียงไม่เปลี่ยนเหรอ
จำได้จำได้ไม่ละเขาดูเราทางทางทีวีเขาจำเสียงได้
ทางทีวี ตอนนั้นยังไม่เป็นหนุ่มเลยตอนนั้นยังเด็กอยู่
เออ แล้วก็แล้วก็คุยกันไปคุยเออคุณทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออไม่น่าเชื่อเนาะ เรื่องนี้แปลกนะเนี่ยแปลกแปลกเพิ่งเคยได้ยิน
แล้วแปลกกว่านั้นอีกนะ
อ่า
ผมไม่ได้บอกนะผมมาตามหาเขาเนี่ยเพราะผมดูหนังเรื่องนี้มาเขาพูดขึ้นมาเองนะ
อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยเออกนกรู้ไหมเนี่ยเพื่อนขำไปดูหนังไทยเรื่องนึงมานะเรื่องแฟนฉันเนี่ยเขาบอกว่าน่าดูมากเลย ผมเลยบอกว่าขำ
จี๊ดเลยสิจี๊ดเลยกรีดใจ
จี๊ดเข้าไปเนี่ย จากเส้งจี้เข้ามาถึง
กรีดใจกนกพอดีโอ้โหโดน
หัวใจเลย บอกให้ขำผมโทรหาคุณเนี่ยเพราะผมไปดูหนังเรื่องนี้มานะ
อืม
แล้วผมก็แบบผมบอกตรงนะ ผมอยากจะไปดูกับคุณว่ะ ร้องไห้เลย เงียบเลยอะ เงียบแล้วร้องไห้เลยอะ
อืม
แล้วผมก็เลยถามเลยว่าอยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ยแล้ว เสาร์ต่อมาเนี่ยผมไปหาเขา
อืม
ไปหาเขาที่บ้านเลยลูกเขาแปดขวบแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไปชวนเขาไปดูหนัง
อ๋อแล้วเจอสามีเขาไหมฮะ
เจอฮะ
<laughs> แล้วยังไงเขางงไหมฮะ
ก็ก็ก็ชวนชวนชวนพอเป็นพิธีเออเออพี่ไปดูด้วยกันสิไปดูด้วยกันเหนือลูกด้วยนะ
อืม
เออน้องน้องแพนไปดูด้วยนะอะไรเงี้ยจริงๆบอกอยากจะไปดูกับเขาคนเดียว แต่บอกไม่ได้
คุณนี่
เขาคงไม่ได้ดูตอนนี้อยู่หรอก
ดิฉันจะต้องเล่นเพลงนี้ให้คุณเลยสร้างความร้าวฉาน
ไม่หรอก
คืองานของเธอหรือเปล่าอ่ะ
ที่สุดแล้วเนี่ย นี่แฟนแฟนเขาก็โอเคนะแฟนก็คุณไปดูเถอะเพราะแฟนเขาเป็นคนไม่ชอบดูหนัง
อ่า
แล้วก็ลูกอ่ะ ลูกเนี่ยต้องเรียน
พิเศษ
ภาษาอังกฤษวันเสาร์
เลือกวันได้ถูกต้อง
ก็เลย ส่งลูกเข้าไปเรียนพิเศษ แล้วก็ดูหนังด้วยกัน
ดูเฉยๆใช่ไหม
ดูเฉยๆสิ
เอาเดี๋ยวฉันต้องถาม
อะไรวะเนี่ยพิธีกรคนนี้
เดี๋ยวต้องถามรายละเอียดให้เลยอ่ะโอเคเอาแล้วไงคะ
ดูเฉยๆสิ ระหว่างดูหนังไม่พูดกันเลยสักคำนะ
เออ
ขำร้องไห้ไหม ตอนท้ายร้องไห้
อืม
เนี่ยถามว่า เป็นไงบ้างขำหนังดีไหม